Oh baby ก็เธอนั้นได้อยู่นะ ก็ตอบไปแค่คำว่าได้อยู่
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้ายกันที่ได้อยู่สำหรับชั่วโมงที่สองของเรานะคะ เราเริ่มต้นกับอันดับที่ สิบเจ็ด กับเพิ่มไมเออร์น้องนะคะ คุณอูนไดมอนด์เกรนนะคะ แล้วต่อกันที่เรื่องธรรมดาค่ะ ค็อกเทลพัทยานะคะ มิวมียูนะคะ เคลิมบาสเกตแบนด์ไม่ได้ฟังนานแล้วเหมือนกัน แล้วปิดท้ายที่ ประโมทประธานนะคะ กับมิลลิ โอ้โห พออ่านชื่อเต็มยศมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ กับซิงเกิลนี้ได้อยู่ค่ะคุณผู้ฟัง สี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบเจ็ด นาที ถ้าเกิดว่าถามว่าเราจะอัปเดตนู่นนี่นั่น เรียนรู้กันไปในแต่ละวันเราได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมี ในข่าวสดนะคะ บอกว่าชาวพม่าและชาวไทยรวมตัวหน้าสถานทูตพม่าถนนสาทรเหนือกรุงเทพเพื่อประท้วงการสั่งประหารชีวิตสี่ผู้นำที่เคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนในพม่านะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในระดับของ เอ่อที่ทั่วโลกก็ให้ความสนใจในจุดนั้นนะคะ ถามว่าเรียนรู้อะไรได้อะเอาว่าในรายละเอียดของข่าวเราก็จะไปเรียนรู้แต่สิ่งที่หนึ่งที่เห็นคือสถานทูตพม่าเราก็จะคิดว่าสถานทูตพม่าถนนสาทรเหนือนี่อยู่ตรงไหนวะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะ ถ้าเผื่อใครไปแถวนั้นหรือว่าอาจจะได้รู้ว่าสถานที่ตั้งอะไรอยู่ตรงไหน มันก็ไม่ได้แปลกการเรียนรู้นู่นนี่นั่นมันเกิดขึ้นได้หมด อย่าปฏิเสธว่าการรู้เรื่องเล็กๆ ไม่เห็นว่าเรียกว่าการเรียนรู้เลย เอาจริงๆคุณผู้ฟังเราก็ได้รู้อะการที่ได้รับรู้อะไรเพิ่มขึ้น หรือเข้าใจอะไรมากขึ้น มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย มันไม่ได้แปลว่าการเรียนรู้จะต้องเกิดจากโอ้โห อ่าน textbook อย่างเดียว อ่านงานวิจัยแล้วนั่นจะเรียกว่าเรียนรู้ เออเอาหัวผงกไปก่อนดีกว่า บางทีก็อันนั้นก็ยากเกินไป อันนั้นคือความรู้ถูกไหมคะ อันนี้ก็จะได้รู้อีกเรื่องนึง อยู่ตรงไหนอ้อมก็แบบ เอ๊ะ สาทรเหนือนี่ตรงไหนวะ บางทีเราก็ไม่คุ้นนะ พอเข้าไปดูในแมป อ๋อ เป็นฝั่งสาทรฝั่งเลขคู่ อ่า เข้าใจแล้ว อ่ะ ก็เข้าใจแบบเนี้ยแถวๆระหว่าง สิบสอง กับ สิบสี่ อ่ะ ก็รู้ อย่างน้อยก็ได้รู้แล้วว่า อ๋อ เขาอยู่บริเวณนั้น อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าคนจะผ่านไปแถวนั้นก็เฝ้าระวังกันไป พูดถึงการเรียนรู้วันละเล็กวันละน้อยนะคะ คุณผู้ฟัง เออ มันก็ได้นึกออกว่าตัวเองวันนี้ก็ได้เรียนรู้เหมือนกัน สำหรับอ้อมอ้อมถือว่าเปิดโลกนะ คุณผู้ฟังอาจจะบอกว่าเปิดโลกอะไร แล้วเรื่องที่จะเปิดโลกของอ้อมคือเรื่องจิ๋วสำหรับบางคนแน่ๆ บางครั้ง คือบางทีการที่เราได้มองเห็นอะไรใหม่ๆ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเดิมๆอะคุณผู้ฟัง บางทีมันก็น่าสนใจนะ สำหรับอ้อมเนี่ย สมมติถ้าเราชินกับสภาพแวดล้อมกับเรื่องเดิมๆ จนเราเผลอคิดไปว่ามันก็เดิมๆอ่ะ มันก็ไม่ได้น่าสนใจ เราก็อาจจะปิดกั้นการมองเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหม เพราะเราคิดว่ามันก็เรื่องแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามักจะเป็นอย่างนั้นกันหรือเปล่า ถ้าจะชวนคุณผู้ฟังคิดเหรอว่าเนี้ยเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มไหม เราเรียนรู้อะไรเพิ่มไหมอะ ต่อให้เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นรูทีนทำทุกอย่างเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการที่เราได้เห็นหรือรู้เรื่องเล็กๆบางที มันก็ต้องบอกว่าเราไม่สามารถรู้ไปทุกเรื่องหรอก อย่างวันเนี้ยมีคุณผู้ฟังส่งข้าวให้อ้อมกินใช่ไหม และมันเป็นข้าวที่แบบ เฮ้ยคุณผู้ฟัง มันคือข้าวเหมือนทงคัตสึราดไข่อ่ะ คือถ้ามองไปอ่ะนี่มันทงคัตสึชัดๆแต่ออมก็เอ๊ะเขาก็รู้นี่หว่าว่ากินมังใช่ปะ แต่แต่แต่เดี๋ยวยังยังคงย้ำอยู่ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องชื่นชมการกินมังเท่ากับคนดีนะคะอันนี้อันนี้ไม่ต้องอ่าปรากฏออมก็เลยไปพลิกดูว่า มันใช่ป่าวะ คุณผู้ฟังเอาจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวนี้อาหารบางอย่างมันก็มีความคล้ายนะ คล้ายเนื้อสัตว์อ่ะพอเราลองตัดเข้าไปอ่ะ มันไม่มีการตัดออกมาเป็นเนื้อสัตว์ได้เลยอ่ะหมายถึงว่าวิธีตัดออกมามันแบบนี่มันโปรตีนปั้นๆชัดๆแต่มันเหมือนมากอ่ะคือแบบโหมันเหมือนและรสชาติหมายถึงว่ารสวิธีทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ มันเจ๋งขนาดนี้นี่เองเดี๋ยวนี้แบบว่าเออเราไม่เคยนึกอะว่า อาหารที่เป็น ที่ทำจากโปรตีนเกษตรที่มันเอาไปเลียนแบบอาหารแบบเสมือนจริงเนื้อสัตว์อะมัน beyond ไปจนถึงจุดที่มันทำความหลากหลายทำความอร่อยได้ขนาดนี้ซึ่งคุณผู้ฟังที่เป็นขาประจำอะไรแบบนี้อาจจะบอกว่าเพิ่งรู้เหรอค่ะเพิ่งรู้ <laughs> บางทีก็ยอมรับซื่อๆใช่ไหมอ่านเรื่องบางเรื่องเราก็เพิ่งรู้อะเราไม่เห็นต้องรู้ทุกเรื่องป่ะ แต่อย่างน้อยเราได้รู้เพิ่มขึ้น วันละเรื่องสองเรื่องมันก็ดีออกอ้อมก็ได้รู้แล้วอ๋อจากเมื่อก่อนอ้อมอาจจะคิดว่าเนื้อเนื้อไอ้ไอ้ไอ้ของเลียนแบบเนี่ยมันเป็น wannabe แต่วันนี้อ้อมอาจจะเรียกมันว่าทงคัตสึคล้ายหมูก็ได้นะ ไม่ไม่เรียกมัน wannabe แล้วเพราะไม่งั้นจะดูเหยียดมันอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟัง ประสบการณ์ที่มากขึ้นบางที มันก็เกิดจากการเปิดใจและการมองเห็นเหมือนกันนะเรื่องบางเรื่องอ่ะ เขาถึงบอกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดหลายเรื่องเราดูรู้เราดูมีความรู้แต่หลายๆทีเราก็ตกม้าตายกับเรื่องง่ายๆแบบโอ้เพราะฉะนั้นการเปิดใจที่จะเรียนรู้นู่นนี่นั่นอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ใช่เรื่องที่เสียหายและเรื่องไหนที่เราไม่รู้ เรากล้าพูดว่าเราไม่รู้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะและในวันนี้เนี่ย เวลาที่เราบอกว่าเรากินมังอ่ะเราจะกลัวมากที่คนจะชื่นชมจากภายนอกว่าโหกินแล้วเท่ากับคนดียังไม่ต้องขนาดนั้นอย่าตัดสินความดีหรือไม่ดีแค่ชุดอาหารที่กินเพราะไม่งั้นเด็กเล็กที่กำลังจะได้กินมังในบางคนในบางโรงเรียน เท่ากับต้องดีหมดเหรอแต่ตอนนี้สำหรับอ้อมมองว่าที่เชิญชวนให้เด็กเด็กเล็กโรงเรียนทำอาหารมังให้เด็กเล็กอะแล้วโดยกล่าวอ้าง ชุดของศาสนาเข้าไปบอกว่าเพื่อเพื่ออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเด็กไม่ได้เป็นพุทธศาสนิกชนแล้วเขาจะต้องมานั่งกินเหรอข้อที่หนึ่งสองพุทธศาสนิกชนไม่ได้ถูกระบุหรือเปล่าว่าจะต้องกินอาหารอะไรแต่ตอนนี้ต้องเอาความเป็นเด็กเอาความเป็นเยาวชนให้เขาก่อนนะคะ เนื้อหมูมันอาจจะแพงเนื้อสัตว์มันก็อาจจะไม่ได้ถูกแต่มันก็มีหลายโรงเรียนที่ทำได้นะเนี่ยล่าสุดอ้อมเห็นที่ไทยรัฐเขาทวีตนะคะโรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งจังหวัดอุทัยธานีเปิดเมนูอาหารกลางวัน คุณผู้ฟังมันเป็นถ้ามันยี่สิบเอ็ดบาทแล้วได้แบบนี้นี่ก็ถือว่า คนที่รับทำอาหารให้โรงเรียนทำได้ดีจริงๆอะนะคะก็ เด็กเขาก็ต้องใช้ชีวิตที่โรงเรียน โรงเรียนเป็นอีกที่หนึ่งที่จะต้องดูแลเด็กๆนะคะ อนาคตประเทศไทยก็อยู่ที่ทุกคน อยู่ที่แต่ละรุ่นแต่ละคน เพราะฉะนั้นดูแลกันให้ดี ดูแลกันให้เต็มที่ ดูแลไปถึงสิ่งที่ควรดูแลไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก หรือว่าจะเป็นเรื่องกายของเขา อย่าไปบีบคั้นเลยการที่เราจะกินมังหรือไม่มังเนี่ย บังคับใครไม่ได้นะคะ ต่อให้พ่อแม่ชอบกิน ไม่ได้แปลว่าลูกต้องกินนะคะ
E F M Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต
และแน่นอนสินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย at ซี ไอ เอ็ม บี Personal Loan นะคะ ชวนคุณมาเจอกับสองสาวนะคะสำหรับน้องไข่มุกกับน้องปูเป้นะคะ จาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด เราจะเจอน้องๆกันตั้งแต่ตอนสองทุ่มครึ่งค่ะคุณผู้ฟัง และหมายเลขโทรศัพท์เราจะเปิดตั้งแต่สามทุ่มคือ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม ค่ะ
E F M Fandom Live.
<laughs>